สวัสดีค่ะทุกคนชื่อลี่สุริสาชัยนำยนต์ค่ะมาวันที่3แล้วค่ะ
คุณเอาไปเลยค่ะไม่ลีลาอะไรแล้วค่ะ มา3 วันต้องรับไปแล้ว มอบให้คุณลี่ค่ะใส่ได้ค่ะ คุณลี่เก็บนี้ไว้
จะไม่ขายค่ะสัญญาว่าจะเก็บไว้อย่างดีค่ะ
จริงๆเหรอคะ
สัญญาเลยค่ะ จุ๊บทองแล้วจุ๊บหนูบ้างก็ได้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
คุณลี่นะคะคุณลี่เดินทางมาจากที่ไหนคะ
ขอบคุณค่ะ มาจากอ่อนนุชค่ะ
มาจากที่ไหนนะคะ
กรุงเทพค่ะอ่อนนุช
โอเคแล้วก็มา3 รอบเลยเหรอคะ
มา3รอบค่ะ
สรุปรวมคุณเสียไปเท่าไหร่คะ
รอบแรกก็ไปซื้อต่อเขามาเท่าหนึ่ง <laughs> รอบที่2ก็บวกอีกประมาณ500บาทจากหน้าบัตร วันนี้ก็บวกอีกประมาณ1,000ค่ะเพราะว่าประกาศเมื่อคืนตอนทุ่มหนึ่งเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ หมดเป็นแสนแล้วค่ะงานนี้
เป็นแสนเลยเหรอคะ
คุ้มแล้วค่ะ
คุ้มเกินไปเยอะเลยค่ะคุณ
รักพี่มี่ค่ะ
มี่ก็รักมิตรรักของมี่ทุกท่านนะคะได้ทราบว่าหลายๆท่านมา เกิน2 รอบนี้มี่ก็ พยายามทำความเข้าใจอยู่ค่ะกับเรื่องนี้ว่า มีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอคะเนี่ย มี่ซึ้งไม่รู้จะซึ้งยังไงเลยค่ะทุกคืนที่มี่นอนมี่นอนไม่เคยหลับเลยค่ะ มี่นอนได้วันละ5 ชั่วโมงมี่พูดซื่อสัตย์นะคะ เพราะว่า มันล้นออกมาค่ะ มี่ไม่แน่ใจว่า มันเกิดเรื่องนี้กับมี่ได้ยังไงอะค่ะ แล้วก็ มี่ตั้งหลักไม่ได้เลยแล้วก็มี่ไม่เข้าใจเรื่องนี้แล้วมี่ไม่เคยทราบว่ามีคุณอยู่ตรงนี้จริงๆอะค่ะมี่ ไม่เคยทราบเลยค่ะ มี่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณคุณลี่มากๆเลยค่ะคุณลี่อย่าเพิ่งไปนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ยังไม่ไป